สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้า Mizuno สาม รุ่นที่ลูกค้าสั่งกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับจะเป็น Wave Stealth Neo ทู นะครับ ตัวนี้มี cushion ด้านหน้าเป็น Mizuno Energy Next นะครับ ด้านหลังตรงกลางเป็น Wave ประกบด้วยโฟม สอง ชั้นนะครับ มีความนุ่มนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ เน้น safety ล็อกข้อเท้า ล็อกหน้าเท้ากันพลิกได้ดีมากๆ แล้วมีความนุ่มมากๆด้วยนะครับนะฮะและอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น Mizuno Wave Mirage ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย speed และคล่องตัวสูงมากๆของ Mizuno นะครับ แต่ปกติแล้วรองเท้าที่คล่องตัวจะไม่ค่อยนุ่มนะครับ แต่ตัวนี้นะครับโฟม สอง ชั้นตรงกลางเป็น Wave นะครับ แล้วด้านหน้ามี cushion เป็น Mizuno Energy นะครับ ตัวนี้ทั้งคล่องทั้งนุ่มเลยนะครับ และอีกตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Mizuno Wave Stealth หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นรองเท้าสไตล์ all round นะครับที่มีระบบ safety ที่ข้อเท้าดี กันพลิกหน้าเท้าดีนะครับ โฟม สอง ชั้นมีความนุ่มนะครับ เบาใส่สบายนะครับ น้ำหนักกลางๆเลยนะครับนะใครหารองเท้า sport safety ดีๆ ไป Mizuno Wave Stealth Neo ทู นะครับ ใครสายคล่องตัวนะครับ แต่อยากได้รองเท้านุ่มหน่อยก็ไป Mirage ห้า นะครับ ออลาวไป Wave Stealth หก นะครับ ใครสนใจของแท้ของญี่ปุ่นก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sport ครับ